Bitcoin กันยาแดงเถือกหรือพุ่งทะยานตัดสินใจยังไงดี สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยอีกครั้งนะครับใครที่ติดตามกันมาตลอด คงจำกันได้นะครับว่าเราเพิ่งผ่านเดือนสิงหาคมที่สุดโหดมาหมาดๆนะ Bitcoin ร่วงเอาร่วงเอานะครับหลายคนก็ใจหายใจคว่ำนะครับแถมสถิติ อย่างที่เราพูดกันในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเนี่ยในเดือนกันยายนนั้นเนี่ยก็ ขึ้นชื่อนะครับเรื่องความ ผันผวนไม่แพ้กันนะโดยส่วนใหญ่ก็จะแดงด้วยนะเดือนกันยานะครับคำถามคือ Bitcoin ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะแดงเถือกแดงเถือกต่อเนื่อง หรือว่าจะพลิกกลับมาพุ่งทะยานนะวันนี้เรามาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะผมจะพาวิเคราะห์ทั้งข้อมูลเศรษฐกิจนะข่าวสารสำคัญปัจจัยต่างๆรวมถึงมุมมองของนักวิเคราะห์นะเพื่อที่จะหาสัญญาณนะว่า Bitcoin ในเดือนกันยายนนี้จะแดงเถือกนะหรือพุ่งทะยานนะถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดสมัครเป็นสมาชิกช่องเพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆกันด้วยนะครับและเช่นเคยนะครับวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นการให้ข้อมูลเท่านั้นนะไม่ใช่การแนะนำทางด้านการเงินหรือว่าทางด้านการเงินนะครับเอาละครับพร้อมลุยกันหรือยังนะถ้าพร้อมกันแล้วนั้นเนี่ยไปลุยกันเลยนะครับ เริ่มต้นกันที่สัปดาห์นี้กันเลยนะเรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์แห่งข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเลยก็ว่าได้นะเพราะมีข้อมูลสำคัญสำคัญรอประกาศอยู่เพียบนะไม่ว่าจะเป็นดัชนี พี เอ็ม ไอ นะภาคการผลิตและบริการนะซึ่งสะท้อนถึงภาคธุรกิจว่าจะเป็นอย่างไรนะขยายตัวหรือหดตัวนะตามมาด้วยการประกาศตำแหน่งงานว่างนะซึ่งหลายคนจับตามองนะเพราะบ่งชี้ถึงความต้องการแรงงานในตลาดนะครับว่ายังแข็งแกร่งอยู่หรือไม่นะ และที่พลาดไม่ได้คือจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการ ว่างงานรายสัปดาห์นะว่าตัวเลขนี้จะบอกเรานะว่ามีคนตกงานเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะซึ่งก็จะเชื่อมโยงกับภาวะเศรษฐกิจโดยตรงด้วยนะครับปิดท้ายด้วยปิดท้ายสัปดาห์ด้วยไฮไลท์สำคัญนะครับรายงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะหรือว่าตัว non farm payroll นะครับในวันศุกร์นี้นะครับ และก็ตัวเลขอัตราการว่างงานด้วยนะซึ่งตัวเลขนี้ถือเป็นตัวเลขวัดสุขภาพเศรษฐกิจที่สำคัญที่สุดตัวหนึ่งนะเพราะสะท้อนถึงการจ้างงานในภาคธุรกิจต่างๆว่าเติบโตทรงตัวหรือหดตัวนะครับ ก็ ตอนนี้นั้นเนี่ยตลาดนะก็มองนะว่าตัวเลขอัตราการว่างงานนั้นเนี่ย น่าจะอยู่ที่ระดับประมาณเท่าเดิมนะที่ประมาณสัก สี่จุดสาม นะ forecast ไว้อย่างเท่านั้นนะนะ ถ้าออกมาเท่านี้เนี่ยก็จะตรงเป็นตัวเลขเท่าเดิมนะครับเทียบกับในช่วง เดือนตัวเลขเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับแน่นอนครับว่าข้อมูลเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเหล่านี้นั้นเนี่ยจะส่งผลต่อการตัดสินใจของธนาคารกลางของสหรัฐนะเกี่ยวกับ อัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกันยายน นี้ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นั้นเนี่ยตลาดก็ลุ้นตัวโก่งเลยนะว่า FED นั้นเนี่ยจะมีการลดดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับซึ่งข้อมูลจากเว็บไซต์ ซี เอ็ม อี Group ณ ตอนนี้นั้นเนี่ยก็ เกือบ หกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมองว่าจะลด ยี่สิบห้า basis point นะแล้วก็ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นั้นเนี่ยมองว่าจะลด ห้าสิบ basis point นะ จากข่าวล่าสุดนั้นเนี่ยก็หลายฝ่ายนะครับก็คาดการณ์ว่า FED รวมถึงธนาคารกลางอื่นๆทั่วโลกกำลังจะยุติวงจรการขึ้นดอกเบี้ยในเร็วๆนี้ หลังจากที่การมีการขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องมาเป็นเวลานานนะครับจนหลายคนบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่าขึ้นดอกเบี้ยโหดเกินไปแล้วนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าการยุติวงจรขึ้นดอกเบี้ยจะเป็นปัจจัยบวกนะครับต่อตลาดหุ้นและสินทรัพย์เสี่ยงรวมถึง Bitcoin และก็ตัวเอาท์คอยบางตัวด้วยนะครับเพราะเมื่อดอกเบี้ยต่ำเงินทุนก็จะไหลเข้าสู่สินทรัพย์เสี่ยงมากขึ้นนะเพื่อแสวงหาผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับ แต่อย่าเพิ่งรีบดีใจไปนะเพราะถึงแม้ FED จะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นทันทีเหมือนกับที่เราเห็นกันในช่วงที่ผ่านมานะ FED ขึ้นดอกเบี้ยเศรษฐกิจก็ยังไม่ดีขึ้นทันทีนะแถมยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างคลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมวิเคราะห์ กราฟราคา Bitcoin เทียบกับการขึ้นลงดอกเบี้ยของ FED ดังนั้นเราจึงควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะว่าเศรษฐกิจจะฟื้นตัวได้จริงหรือไม่นะและ FED จะปรับลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อ ราคา Bitcoin ในระยะยาวด้วยนะ แต่ก็มีข่าวร้ายนะครับสำหรับนักขุด Bitcoin รายได้จากการขุด Bitcoin ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเรียกว่าต่ำสุดนะครับในรอบ สิบเอ็ด เดือนสาเหตุหลักๆแล้วเนี่ยมาจาก difficulty ในการขุดที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ หมายความว่าการแข่งขันในการขุด Bitcoin รุนแรงขึ้นนะนักขุดต้องใช้พลังประมวลผลมากขึ้นนะเพื่อที่จะแย่งกันยืนยันธุรกรรมและรับรางวัลเป็น Bitcoin นอกจากนี้ปริมาณธุรกรรม Bitcoin ที่ลดลงก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้รายได้ของนักขุดลดลงนะครับเพราะเมื่อมีธุรกรรมน้อยลงค่าธรรมเนียมที่นักขุดได้รับก็ลดลงไปด้วยนะครับ แถม Bitcoin Halving ในช่วง ในเดือนเมษายนที่ผ่านมานั้นเนี่ยรางวัลการขุดต่อบล็อกก็ลดลงไปครึ่งหนึ่งนะจาก หกจุดสองห้า บี ที ซี นะครับ เหลืออยู่ สามจุดหนึ่งสองห้า บี ที ซี ทำให้นักขุด Bitcoin ต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นนะครับในขณะที่รายได้ลดลงคำถามคือสถานการณ์แบบนี้จะส่งผลต่อราคา Bitcoin ในระยะยาวหรือไม่นะนักวิเคราะห์บางส่วนนั้นเนี่ยมองว่านักขุด Bitcoin อาจถูกบีบให้ขาย Bitcoin ที่ถูกออกมาเพื่อนำเงินสดไปชำระค่าใช้จ่ายอาจส่งผลให้ราคา Bitcoin ร่วงลงก็ได้จากปัจจัยนี้นะครับ และในขณะที่นักขุด Bitcoin กำลัง เผชิญนะในช่วงเวลาที่ยากลำบากข้อมูล on-chain จาก Settlement นั้นเนี่ยกลับเผยให้เห็นนะว่าจำนวนกระเป๋า Bitcoin ที่ถือครอง Bitcoin มากกว่า หนึ่งร้อย บี ที ซี เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นในรอบ สิบเจ็ด เดือนนะครับบ่งชี้ว่าวาฬ Bitcoin หรือผู้ที่ถือครอง Bitcoin มากจำนวนมากนั้นเนี่ยกำลังฉวยโอกาสในช่วงราคา Bitcoin อ่อนตัวเข้าสะสม Bitcoin เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนักวิเคราะห์บางส่วนมองว่านี่อาจเป็นสัญญาณบวกที่บ่งบอกว่าราคา Bitcoin มีโอกาสกลับตัวขึ้นในอนาคตและเมื่อปลาวาฬ Bitcoin เข้าซื้อมักจะตามมาด้วยแรงซื้อจากนักลงทุนรายย่อยด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะเพราะพฤติกรรมของวาฬ Bitcoin เป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะคาดเดายากเหมือนกันนะเหมือนที่เราเคยเจอในอดีตที่ผ่านมานะครับ กลับมาที่คำถามของเราในวันนี้นะ Bitcoin กันยายนแดงเถือกหรือพุ่งทะยานนะครับจากสถิติในอดีตเดือนกันยายนมักเป็นเดือนที่ Bitcoin ให้ผลตอบแทนไม่ค่อยดีนักนะมักจะร่วงลงมากกว่าเดือนอื่นๆนะครับจนได้รับฉายานะว่าเป็น September Effect นะแต่อย่างที่เราได้ดูข้อมูลกันในอดีตที่ผ่านมาเมื่อปีที่แล้วสถิติเองก็ไม่ใช่ทุกอย่างนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา Bitcoin ก็เคยทำผลงานได้ดีในเดือนกันยายนราคาปรับตัวขึ้นสวนทางกับสถิติในอดีตดังนั้นเราจึงไม่สามารถฟันธงได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่า Bitcoin ในเดือนกันยายนนี้จะเป็นอย่างไรนะ ปีนี้นั้นเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะผสมผสานกันนะที่เป็นปีที่ Bitcoin halving ด้วยนะครับแล้วก็ มีแนวโน้มว่าเดือนกันยายนนี้นั้นนี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นปีที่ FED มีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกด้วยนะครับซึ่งตามข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาในช่วงที่ FED มีการลดดอกเบี้ยครั้งแรกนั้นเนี่ยอย่างที่ผมพูดไปในคลิป เอ่อ เมื่อคืนนี้นะครับ เราจะเห็นว่า Bitcoin ย่อตัวต่ำลงนะในเดือนนั้นๆนะครับ สิ่งที่เราต้อง เอ่อทำคือติดตามปัจจัยต่างๆอย่างใกล้ชิดนะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจของ FED นะครับเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยขึ้นลงหรือคงที่นะครับก็จะส่งผลต่อตลาดทุนและคริปโตแน่นอนนะทิศทางเศรษฐกิจนะครับถดถอยฟื้นตัวหรือเติบโตนะครับล้วนเป็นปัจจัยสำคัญนะความเคลื่อนไหวของตลาดคริปโตโดยรวม Bitcoin Ethereum หรือ Altcoin ตัวอื่นๆนะครับในไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นะครับข่าวสารและเหตุการณ์สำคัญที่อาจจะส่งผลกระทบต่อราคา Bitcoin นะไม่ว่าจะเป็นกฎหมายกฎระเบียบเทคโนโลยีนะพื้นฐาน ของโปรเจกต์ต่างๆนั้นเนี่ยล้วนมีผลกระทบนะครับ ซึ่งช่อง Bitcoin ลงทุนบอยก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเป็นประจำนะครับ ก็เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับตลาดคริปโตเราอาจได้เห็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ แล้วเพื่อนๆคิดยังไงนะว่า Bitcoin เดือนกันยายนนี้นั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะแดงเถือกหรือพุ่งทะยาน มาแชร์ความคิดเห็นกันได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์วิดีโอนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆเกี่ยวกับ Bitcoin และตลาดคริปโตอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องของเราสามารถกดสมัครเป็นสมาชิกช่องได้เลยนะและขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะที่ส่ง Super Thanks มาให้และพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ